น้ำเขื่อนคลองสะเดา ต่ำกว่าเกณฑ์มาก ระวังภัยแล้งกันด้วย วันนี้คือวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับ ผมไปที่เขื่อนคลองสะเดา หรือว่าชาวบ้านเรียกกันว่าเขื่อนห้วยคูนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของสงขลานะครับ นี่คือ สภาพของเขื่อนในวันนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าน้ำจะแห้งขนาดนี้ เขาบอกว่าน้ำในเขื่อนนี้มีไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเดือนสิงหานะครับ เป็นช่วงที่เริ่มต้นฤดูฝนของบ้านเรากันแล้วนะครับ ลมตะวันตกพัดพาฝนมาแล้ว แต่เขาบอกเหนือเขื่อนมีฝนน้อยมาก และฝนก็ตกเบาบาง ทำให้น้ำนี่ ในเขื่อนมีน้อยนะครับ ตอนนี้น้ำไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การสอดคล้องกับที่เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยประเทศไทยจะเผชิญกับปัญหาภัยแล้ง
ตามติ๊กต็อกนี้แล้ว
เอลนิโญหรือลานินญาแหละจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่แล้งนะครับ แล้งนะครับ ตรงนี้ลงไปไกลมากนะครับ กลางก้อนมานี่ไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้เป็นดินลงไป ก็เป็นที่ทุกข์ใจของคนเลี้ยงงัวนะครับ เป็นลงไปอยู่กัน ถึงในเขื่อนเลยนะครับ มาก็มามาต้านเลยงัวสมัยนี้ หากินถึงในเขื่อนเลย น้ำลดลงไปเยอะมากสำหรับเขื่อนห้วยคูในวันนี้ครับ ก็ต้อง แลกันด้วยว่าจะมีปัญหากับภัยแล้งไหมใครที่กลัวฝนตกกลัวตัดยางไม่ได้ ปีนี้อาจจะมีไฟแรงมากกว่าฝนก็ได้นะครับเนี่ยครับทางระบายน้ำน้ำล้นนี่ไม่มีน้ำเลย
ไปดูมาไหมน้ำมันแดงอ่ะ ไว้ไว้
นี่คือบริเวณสันเขื่อนห้วยคูของวันนี้นะครับ เก็บภาพมา